ขั้วอำนาจใหญ่สั่นคลอนการเคลื่อนไหวหลังจากนี้เป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ปูเส้นทางสู่สงครามครั้งสุดท้ายสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนอย่างที่ทุกคนนั้นได้ดูวันพีชกันก็จะรู้แหละครับว่าในตอนนี้โลกวันพีชนั้นเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากเหตุการณ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบภายในของฝั่งรัฐบาลโลกที่ก่อนหน้านี้นะครับขั้วอำนาจของโลกวันพีชนั้นเนี่ยมันจะมีสามขั้วอำนาจเนาะก็คือสี่จักรพรรดิเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วก็รัฐบาลโลกจะเป็นสามขั้วอำนาจที่คานอำนาจกันแต่หลังจากเหตุการณ์นะครับยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็เอาเซราฟิมเข้ามาแทนและก็ขั้วอำนาจของโลกวันพีชนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเหลือเพียงแค่สองขั้วใหญ่ๆก็คือฝั่งรัฐบาลโลกและสี่จักรพรรดิแต่ด้วยเหตุการณ์ที่ซาโบบุกไปที่แมริจัวนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงมากมายและทำให้ผู้คนนั้นต่างศรัทธาในตัวของซาโบศรัทธาในตัวของกองทัพคณะปฏิวัติเลยทำให้หลังจากนั้นมีคนเข้าร่วมกองทัพคณะปฏิวัติมากยิ่งขึ้นและกองทัพคณะปฏิวัตินั้นก็จะก่อสงครามนะครับคือง่ายๆนะครับก็คือตีตราแล้วว่าจะต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกจึงทำให้ขั้วอำนาจของคณะปฏิวัตินั้นก็เปรียบเสมือนเป็นขั้วอำนาจที่ใหญ่ขึ้นมาและกลายเป็นสามขั้วอำนาจที่มาคานอำนาจกันนะครับระหว่างรัฐบาลโลกสี่จักรพรรดิและก็กองทัพคณะปฏิวัตินะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับอย่างที่เรารู้ว่าสี่จักรพรรดินั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะจากที่ก่อนหน้านี้มีแชงค์บิ๊กมัมไคโดหนวดดำนะครับไคโดกับทางด้านบิ๊กมัมนั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปและก็ไม่รู้นะว่าตายจริงหรือตายปลอมเนี่ยก็แล้วแต่แต่ก็มีจักรพรรดิขึ้นมาใหม่อย่างลูฟี่หมวกฟางแล้วก็องค์กรคอสกิลของบากี้เลยทำให้ในตอนนี้นะครับมันค่อนข้างสั่นคลอนอยู่แล้วแหละสำหรับขั้วอำนาจของโลกวันพีซแต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือหลังจากเหตุการณ์เอ็กเฮดหลังจากนี้นะครับทุกขั้วอำนาจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี่จักรพรรดิรัฐบาลโลกกองทัพคณะปฏิวัติพวกเขานั้นจะเคลื่อนไหวกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยซึ่งนะครับในเรื่องก็มีการระบุชัดเจนถึงการเคลื่อนไหวของพวกเขานะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นที่เป็นสี่จักรพรรดิก็จริงแต่ก็ไม่ได้จะเคลื่อนไหวนะครับเทียบเท่ากับคนอื่นนะครับเป็นเพราะว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นก็เหมือนไปฟาร์มเวลนะครับไปผจญภัยที่เอลบาฟแต่แน่นอนว่าหลังจากจบศึกเอลบาฟนะครับเราคงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของโลกวันพีชแน่ๆเพราะทุกคนนั้นกำลังเตรียมการกำลังวางแผนเพื่อจะเคลื่อนไหวครั้งสำคัญสู่มหาสงครามครั้งสุดท้ายที่ดอกเตอร์เวก้าพังนั้นได้พูดปูทางเอาไว้ว่าเดี๋ยวมันจะเกิดแน่นอนวันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับเกี่ยวกับการปูทางของพวกเขาและมาจะทำให้ขั้วอำนาจของโลกวันนะครับว่าในตอนนี้นะครับโลกวันพีชเนี่ยมันจะเกิดการเคลื่อนไหวมากมายเลยล่ะในโลกวันพีชนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเป็นการแช่แข็งเอาไว้ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นการคานอำนาจกันเพราะก่อนหน้านี้โลกวันพีชเนี่ยสมมตินะอาสี่จักรพรรดิหนึ่งคนนะเนี่ยถ้าฝั่งรัฐบาลโลกจะไปจัดการถ้าหากแบบว่าไปจัดการปั๊บก็จะถูกสี่จักรพรรดิคนอื่นนั้นมาตลบหลังนะครับทำให้มันเหมือนงูกินหางจักรพรรดินั้นก็ไม่กล้าไปตีจักรพรรดิอีกคนนึงเพราะกลัวคนนึงนั้นจะมาตบกลับนะครับหรือนะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะไปตบฝั่งจักรพรรดิก็กลัวนะครับว่าฝั่งจักรพรรดิอีกคนนึงนั้นจะมาตบพวกเขากลับนะครับมันเหมือนเป็นงูกินหางกันแต่ปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันมีขั้วอำนาจนะครับที่มากยิ่งขึ้นและขั้วอำนาจนั้นนะครับต่างมีจุดหมายปลายทางนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนเราไปเริ่มต้นที่ขั้วอำนาจที่น่าจะใหญ่ที่สุดและในโลกวันพีชในปัจจุบันนี้ก็คือขั้วอำนาจของฝั่งรัฐบาลโลก ซึ่งแน่นอนว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขานั้นพยายามคุมพยายาม control ไม่ให้คนนั้นศึกษานะครับเรื่องราวหน้าประวัติศาสตร์ของโลกวันพีซนะครับจากอักษรโบราณอย่างโพนิกิฟใครนั้นศึกษาก็ถูกจัดการเรียบโกนไปหมดเลยแต่ด้วยสถานการณ์ล่าสุดละกันที่เวก้าพังนั้นก็แฉหมดเปลือกเลยนะครับว่าโลกวันพีซนั้นเนี่ยน้ำมันจะท่วมโลกนะมันเคยเกิดมาสงครามเกิดขึ้นเมื่อ แปดร้อยเก้าร้อย ปีก่อนและยังเป็นมหาสงครามที่ยังไม่จบซึ่งมันรอวันจะจบสำหรับคนที่คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซซึ่งเท่ากับว่ามันเป็นตัวเร่งให้ผู้คนนั้นอยากไปคว้าวันพีซเพราะว่ามีการระบุชัดเจนว่าคนที่สามารถคว้าวันพีซได้นั้นจะเป็นผู้กำหนดนะครับหรือว่าชะตากรรมของโลกเลยว่าจะไปในทิศทางไหนจึงทำให้ในตอนนี้ฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยมันไม่สามารถอยู่เฉยได้แล้วเพราะผู้คนนั้นต่างนะครับจะมุ่งหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซกันเพราะหากพวกเขาไม่ตามหาแล้วแล้วก็พวกเขานั้นก็เหมือนรอวันตายเพราะว่าโลกวันพีซนั้นกำลังท่วมนะครับจึงทำให้ไอ้คนที่ไปหาเนี่ยอย่างน้อยๆตนเองต้องยิ่งใหญ่ที่สุดและจะเป็นฝ่ายที่รอดชีวิตอา feel แบบนั้นเลยนะครับเหมือนเป็นการ survival ชีวิตไปแล้วเลยทำให้ในตอนนี้ฝั่งรัฐบาลโลกที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามนะครับอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆพยายาม control พยายามควบคุมนะครับไม่ให้คนนั้นแตกแถวมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วจากที่ก่อนหน้านี้พยายามขัดขวางไม่ให้ใครนั้นสามารถคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้ตอนนี้พวกเขานั้นจะต้องเป็นฝ่ายที่ล่าวันพีชด้วยเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นก็ต้องการอาวุธชิ้นนี้นะครับหรือว่าจะเรียกอาวุธหรือเปล่าว่าสมบัติชิ้นนี้ละกันสมบัติวันพีชที่จะสามารถ control โลกใบนี้ได้ซึ่งแน่นอนรัฐบาลโลกนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับจริงๆมันก็เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่พลเรือเอกแล้วนะครับจอมพลเรือแล้วก็ล่าสุดนะครับห้าผู้เฒ่านั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยเอาหนึ่งในภาคีอัศวินเทพนะครับอย่างฟิกาแลนกาลิงมาเป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่าซึ่งแน่นอนว่ากาลิงนั้นก่อนหน้าเนี่ยก็เหมือนก็เป็นภาคีอัศวินเทพซึ่งเขานั้นก็มีหน้าที่ในการแบบว่าคอยคุมกฎละกันของเผ่ามังกรฟ้าและเป็นตัวเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเหมือนที่ดราก้อนเคยพูดไว้แหละครับว่าถ้าหากภาคีอัศวินเทพนั้นเคลื่อนไหวเท่ากับว่านะครับเรานั้นได้ประกาศสงครามกับเขาแล้วมันก็เก่งพอควรเลยนะครับและเห็นความสามารถนะครับของกาลิงเนี่ยในมหาสงครามนะครับในก็อดวัลเล่ก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาไม่ธรรมดาจริงๆจากดีกรีที่เราได้รับมาจึงทำให้ขั้วอำนาจนี้นะครับจากที่ก่อนหน้านี้จะต้องเป็นฝ่าย control จะเป็นฝ่ายที่ไล่ล่าแต่ผมต้องบอกก่อนว่านะครับบางทีไอ้คนไล่ล่านั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องสูญเสียเพิ่มเติมก็เป็นไปได้เพราะจริงๆแล้วในศึกเอเคนับได้ว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเป็นฝ่ายที่สูญเสียนะอย่างน้อยๆนะครับเสียชื่อเสียงเสียการ control การควบคุมของตนเองนะครับแต่ผมให้เดาในตอนเนี้ยศึกการต่อสู้ที่จะถึงนี้นะครับมันเป็นศึกการต่อสู้ก่อนมหาสงครามครั้งสุดท้ายหรือเอาง่ายๆก่อนการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเลยด้วยซ้ำจึงทำให้ถ้าผมมองนะครับว่ามันก็ควรจะมีแต้มต่อให้กับฝั่งรัฐบาลโลกจึงทำให้หลังจากเรื่องราวเอลบาฟนั้นเราคงได้เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของฝั่งรัฐบาลโลกไม่ทางใดก็ทางหนึ่งซึ่งผมว่ามันก็มีกลิ่นเหมือนกันนะครับว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เสริมกำลังให้กับตนเองแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหรือไปในด้านนะครับที่มันมืดเต็มตัวแล้วล่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็พยายามเสแสร้งว่าพวกฉันนั้นเป็นคนดีคอยปกป้องรักษาโลกใบนี้แต่หลังจากนี้ก็คือเต็มอัตราได้แล้วนะครับในการจัดการเพื่อทำการ control คนบนโลกใบนี้คือ feel แบบว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมโลกเนี่ยถ้าพวกเองไม่ทำตามข้าแล้วก็พวกเองนั้นจะเป็นฝ่ายที่ไม่รอดชีวิตไป ไปต่อที่อีกหนึ่งขั้วอำนาจเป็นขั้วอำนาจใหม่ก็คือกองทัพคณะปฏิวัติคือโอเคแหละหลายคนจะรู้ว่ากองทัพคณะปฏิวัตินั้นมีมานานแล้วกว่า ยี่สิบ ปีแต่ผมต้องพูดก่อนว่ากองทัพคณะปฏิวัติก่อนหน้านี้ก่อนเหตุการณ์ที่ซาโบไปสร้างเรื่องสร้างราวเนี่ยพวกเขานั้นเนี่ยไม่ได้มีคนจำนวนเยอะพวกเขานั้นเน้นในการซ่อนเร้นเน้นในการเข้าไปนะครับแบบลับๆเพราะว่าอะไรพวกเขาคนน้อยพวกเขานั้นไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากเพียงพอจะต่อสู้นะครับกับจักรพรรดิหรือแม้กระทั่งขั้วอำนาจของฝั่งรัฐบาลโลกได้แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ซาโบที่ผมพูดไปว่าไปสร้างเรื่องสร้างราวหลังจากนั้นกองทัพคณะปฏิวัตินั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและพวกเขานั้นคิดว่าก็พร้อมแล้วแหละที่จะก่อสงครามนะครับก็เหมือนที่อีวานคอพูดแหละว่าไม่อยากให้คุมะนั้นไปไหนเลยเพราะว่าพวกเขานั้นกำลังเริ่มสงครามแล้วอีกทั้งดราก้อนในตอนนี้เขานั้นก็จะต้องเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เวก้าพังนั้นพูดนะครับเกี่ยวกับความจริงของโลกใบนี้หลังจากนี้จะมีการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมากมายและเอาจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งกองทัพคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยก็แอบทำภารกิจนะครับเพื่อทำการโค่นล้มรัฐบาลโลกมาโดยตลอดเลยอย่างแผนล่าสุดถือว่าประสบความสำเร็จมากๆก็คือการตัดนะครับเส้นทางการลำเลียงอาหารให้กับเผ่ามังกรฟ้าซึ่งในตอนนี้เผ่ามังกรฟ้าเดือดร้อนมากๆไม่ค่อยมีอะไรกินเช่นเดิมแล้วและแน่นอนว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวมันก็ไปกระทบนะครับกับพวกกองทัพเรืออะไรอีกเลยทำให้ในตอนนี้กองทัพคณะปฏิวัตินั้นที่แบบว่ามีความเป็นยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นมีอำนาจมากยิ่งขึ้นเป็นขั้วอำนาจใหม่นั้นพวกเขานั้นเตรียมนะครับจะสร้างวีรกรรมวีรเวรแน่นอนแต่ผมนั้นก็แอบหวั่นใจเหมือนกันว่ากองทัพคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยจะเกิดการสูญเสียเพิ่มมากยิ่งขึ้นคือปกติกองทัพคณะปฏิวัติเนี่ยมันก็เก่งนะแต่มันก็เกิดการสูญเสียมาโดยตลอดเลยไม่เสียคนไปหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีนะครับเสียฐานทัพตัวเองยังต้องหนีเลยด้วยซ้ำจึงทำให้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกกลัวนะแต่ก็ไม่ได้กังวลถึงขนาดว่าเฮ้ยดราก้อนจะพ่ายแพ้ซาโบจะพ่ายแพ้นะครับเพราะท้ายสุดแล้วกองทัพคณะปฏิวัตินั้นอย่างน้อยๆเขานั้นต้องได้เข้าร่วมการต่อสู้นะครับในมหาสงครามครั้งสุดท้ายแน่นอนอยู่ที่ว่านะครับไอ้หลังจากเหตุการณ์เอลบาฟเนี่ยพวกเขานั้นจะต้องสูญเสียอะไรหรือเปล่าหรือนะครับพวกเขานั้นอาจจะได้อะไรมาก็ได้จากเหตุการณ์หลังจากนี้แต่แน่นอนว่าขั้วอำนาจนี้ที่ขึ้นมาใหม่นั้นจะสร้างความสั่นคลอนให้กับอีกสองขั้วอำนาจที่เหลืออย่างแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไปต่อที่ขั้วอำนาจสุดท้ายนะครับสำหรับสี่จักรพรรดิผมเชื่อว่าหลายคนมองว่าขั้วอำนาจสี่จักรพรรดิในตอนเนี้ยดูอ่อนลงนะเมื่อเทียบกับขั้วอำนาจสี่จักรพรรดิยุคเก่าที่มีไคโดกับบิ๊กมัมซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยขั้วอำนาจสี่จักรพรรดิในตอนเนี้ยผมแอบมองว่านะครับมันดูแข็งแกร่งกว่ายุคก่อนเลยด้วยซ้ำหมายถึงนะครับเรื่องความอันตรายต่อฝั่งรัฐบาลโลกเรื่องสร้างความปั่นป่วนนะครับอาอย่างหนวดดำล่าสุดเลยเนี่ยโอ้โหวีรกรรมเยอะมากๆเลยนะครับไปจัดการกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับล่าสุดก็ไปจับตัวปู่กราฟได้ใช่ไหมอีกทั้งดูเหมือนว่าหนวดดำนั้นกำลังวางแผนบางสิ่งบางอย่างโดยให้ราฟิตนั้นกำลังดำเนินการอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าไอ้แผนนี้เนี่ยจะเป็นแผนที่สำคัญแน่นอนและจะทำให้หนวดดำนั้นเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเลยด้วยซ้ำนะครับอยู่ที่ว่าจะมีการเฉลยในตอนไหนซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยก็คงจะหลังเอลบาฟนะครับสรุปแล้วแผนการของหนวดดำคืออะไรเพราะดูจากที่เราเห็นเนี่ยหนวดดำนั้นพยายามกระจายลูกเรือของตัวเองไปทุกหนทุกแห่งเพื่อทำภารกิจนู้นภารกิจนี้ซึ่งก็ดูประสบความสำเร็จทุกภารกิจเลยนะครับอันนี้ยังไม่นับรวมเดวอนที่ไปก๊อปปี้ร่างผู้เฒ่าแซเทิร์นมาได้นะหรือแม้กระทั่งนะครับการที่หนวดดำในตอนนี้พยายามฟาร์มของสุดเลยฟาร์มพลังผลปีศาจฟาร์มกำลังคนเพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่างจุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับไอสิ่งที่เขาจะทำนั้นคืออะไร และดูเหมือนว่าจะเป็นความอันตรายขั้นสูงด้วยเพราะว่าแชงนั้นเนี่ยพยายามสืบเรื่องราวโดยตลอดเลยพยายามจะขัดขวางพยายามจะจัดการนะครับในตัวของหนวดดำมันคงเป็นอะไรที่มันสั่นคลอนโลกมากๆและจะทำให้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งไปมากกว่าเดิมจุดนี้น่าสนใจนะครับและมันเป็นความปั่นป่วนขั้นสูงเลยนะเพราะยุคก่อนหน้านี้ของสี่จักรพรรดินั้นมันยังไม่ป่วนเท่านี้เลยนะครับนี่ยังไม่นับรวมแชงนะครับที่เขานั้นก่อนหน้าเนี่ยไม่ได้ประกาศตนว่าจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซแต่หลังจากนี้เขาประกาศตนอย่างชัดเจนว่าเขานั้นจะร่วมในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซเลยทำให้ในตอนนี้กลุ่มของแชงนั้นก็คงจะมีการเคลื่อนไหวครั้งหนักๆเลยซึ่งการเคลื่อนไหวนี้นะครับก็จะส่งผลกระทบต่อขั้วอำนาจอื่นด้วยและยังไม่นับรวมนะครับขั้วอำนาจขององค์กรครอสกิลนะครับที่หลายคนจะมองว่าบากี้เนี่ยมันกากจะไปกลัวอะไรอย่าลืมว่าองค์กรครอสกิลนั้นมีคนเก่งนะครับคอกโคไดอย่างนี้มีมีฮอกอย่างนี้นะครับแล้วก็อนาคตคนจะเข้ามาอีกมากมายและสิ่งที่ผมมองว่ามันอันตรายที่สุดขององค์กรคอสกิลคือการล่าฆ่าหัวทหารเรือนี่แหละมันทำให้ทหารเรือทำภารกิจยากมากๆทหารเรือจะไปนู่นไปนี่ทีนะครับก็เกิดความกังวลแหละว่าตัวเองนั้นจะถูกเก็บหรือเปล่าตัวเองนั้นจะถูกประชาชนหักหลังหรือเปล่ามันเป็นความยากลำบากมากๆนะครับถึงองค์กรคอสกิลนะครับและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยหลังจากนี้ขององค์กรคอสกิลซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนคลิปนี้จะไม่พูดถึงกลุ่มหมวกฟางนะเพราะว่าเราจะพูดถึงเหตุการณ์นะครับในช่วงที่เอลบาสเนี่ยช่วงที่ลูฟี่เนี่ยกำลังทำภารกิจอยู่ในเกาะนั้นซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ภายนอกนั้นเนี่ยมันจะเกิดการสั่นคลอนครั้งยิ่งใหญ่และผมก็หวังว่านะครับมันจะใหญ่จริงๆถึงขนาดที่ทำให้ขั้วอำนาจบางขั้วนั้นเนี่ยอาจจะต้องผลกระทบสูงไม่ถึงขนาดที่แบบว่าล้มไปเลยนะแต่นะครับอาจจะสูญเสียกำลังขั้นสูงไปหรือบางขั้วอำนาจนั้นอาจจะมีพลังที่มันมากมายมหาศาลจนทำให้ขั้วอำนาจอื่นนั้นยากแก่การต่อกรนะครับซึ่งอาจจะเป็นหนวดดำรัฐบาลโลกก็ได้จุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะเพราะเราเห็นได้ชัดเจนว่าตอนนี้อาจารย์โอดานั้นปูทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างเยอะมากๆเลยคือสมมติตัดไปภาคหนึ่งนั้นพอออกจากภาคนั้นมาปั๊บมันจะเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างของโลกวันพีซนั้นเปลี่ยนแปลงไปจนน่าเหลือเชื่อเช่นเหตุการณ์ของกราฟอะไรอย่างนี้หรือเหตุการณ์อื่นๆมากมายที่เราเห็นนะครับโลกภายนอกจึงทำให้หลังจากนี้วันพีซอะไรจะเกิดก็เกิดได้หมดแล้วนะครับเพราะอาจารย์แกพยายามปูสู่เส้นทางนะครับมาสงครามครั้งสุดท้ายซึ่งมันจะต้องยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับก็จะเป็นนะครับการไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมหาสงครามครั้งสุดท้ายที่ต่อกรกับฝั่งท่านอิมนะครับและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับคิดว่าขั้วอำนาจหลังจากนี้จะมีการสั่นคลอนมากกว่านี้หรือเปล่าอาจจะเกิดขั้วอำนาจใหม่ขึ้นมาอาจจะเกิดการลดทอนลงไปความอ่อนกำลังลงหรือขนาดสูญหายไปเลยหรือเปล่าลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นเนี่ยก็เฝ้ารอดูเลยแหละว่าขั้วอำนาจของโลกวันพีชนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยมากแค่ไหนในอนาคตนะครับคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ